ถ้าตามหลักศาสนานี่คือโหวตได้ก็บาปนะฮะ ก็บาปก็เหมือนกับคนไม่ปฏิบัติ ตามหลักศาสนาผิดศีลผิดอะไรก็คงจะโหวตไม่ได้นะแต่ว่า จุดยืนของพรรคเขาคงต้องประชุมพรรคผมไม่สามารถจะเข้าประชุมพรรคได้เป็นเพียงแต่สมาชิกธรรมดานะครับ ถ้าพูดถึงจุดยืน ของศาสนาอิสลามก็แน่นอนนะครับผมเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลาม ในเรื่องของ ที่มันผิดต่อ คำสั่งสอน ของพระผู้เป็นเจ้าหลักการศาสนา หลายเรื่องนะฮะนะ ต่างๆรวมทั้งเรื่อง การพนันก็เป็นสิ่งต้องห้ามตามศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามจะไปสนับสนุนหรือเห็นชอบในเรื่องนี้จะไม่ได้แต่ในเรื่องของพรรคประชาชาติก็เป็นเรื่องพรรคประชาชาติเขาจะต้องเป็นคน ชี้แจงแถลงเองแต่หลักศาสนานี่ผมก็คิดว่า ในตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะศาสนาอิสลามเท่านั้นเนี่ยก็ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์หรือองค์กรทางศาสนาทั้งหลายก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักการพูดได้ในฐานะที่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามว่าหลักการศาสนานะยาเสพติด เรื่อง สมรสเท่าเทียม <laughs> เรื่องสุราเรื่องการพนันเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามตามศาสนาครับ